สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์รายวันนะคะนะเป็นดวงประจำวันนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันพุธนะคะที่ 29 กรกฎาคม พศ 2563 นะคะ การอ่านดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้ เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่เข้ามานะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวัน พุธนะคะที่ 29 นะคะ กรกฎาคม พศ 2563 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ 1 2 3 คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ใบที่ 1 นะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ งานเยอะงานหนักงานมากนะคะ รวมถึงนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้จะมีคนเดินทางมาหาเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ไอเดียโปรเจกต์ความฝันนะคะ การวางแผนงานการมีโครงการอะไรใหม่ๆนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้มีไอเดียนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ถ้าพร้อมที่จะลงมือทำนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะ แต่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มีความน้อยๆนะคะ คิดมากคิดเยอะขี้น้อยใจกังวลใจนะคะ รวมถึงช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของความฝันที่ค่อนข้างจะแปลกๆด้วยนะคะนะ10ไม้เท้างานหนักงานเยอะงานมากความรับผิดชอบหลายอย่างนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะนะ การค้าการขายกิจการสิ่งต่างๆ เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ แต่คนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องแบกยกหามของหนักนะคะ หรือเรียกว่าทำงานทุกอย่างเลยเหมือนกันนะคะนะเรียกว่าทำงานของตัวเองไม่พอนะคะ ยังไปช่วยงานเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะนะต้องไปรับภาระของคนอื่นเข้ามาเป็นภาระของตัวเองด้วยนะคะนะแล้วก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์งานเยอะนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะการเงินก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะนะแต่ก็เรียกว่าการเงินไม่ถึงกับติดขัดนะคะนะเพราะคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนขยันนะคะ แต่บางคนก็หมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามนะคะ ในช่วงนี้นะคะนะในเรื่องของความรักนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ อาจจะมีความน้อยๆน้อยใจกันอยู่บ้างนะคะ เนื่องจากอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ กับคู่รักกับคู่ครองต่างคนต่างทำงานนะคะนะอาจจะเกิดสภาวะห่างไกลกัน ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กัน อาจจะมีความน้อยๆด้วยกันเล็กน้อยเท่านั้นนะคะนะแต่สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของคนอื่นโดยไม่รู้ตัวได้นะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ รวมถึงไตกระเพาะปัสสาวะนะคะนะเรียกว่าวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะ อาจจะมีในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะเข้ามาด้วยนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ มาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ คิงไม้เท้านะคะการวางแผนงานนะคะ การที่มีโครงการอะไรใหม่ๆนะคะในช่วงนี้เรียกว่าจะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะคนเกิดวันอาทิตย์โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีชีพจรลงเท้านะคะเดินทางตลอดนะคะงานเยอะงานหนักงานมากนะคะช่วงนี้โชคลาภนะคะลองดูนะคะคนเกิดวันอาทิตย์มักจะได้ตัวเลขจากความฝันนะคะนะแต่มีโชคกับงานมากกว่านะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะต่อไปนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะใบที่1สี่เหรียญก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะรู้จักคุณค่าของเงินนะคะนะรู้จักประหยัดรู้จักรอบคอบนะคะมีความมัธยัสถ์ในการใช้เงินมากขึ้นนั่นเองนะคะ The Empress นะคะก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์เลยนะคะชีวิตช่วงนี้มีความสุขดีนะคะหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จนะคะดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์นะคะค้ำจุนรวมถึงตัวเราก็เรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ด้วยนะคะ1เหรียญนะคะก็เรียกว่าจะมีโอกาสที่ดีเข้ามามีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับตัวเรานะคะการค้าการขายเรียกว่าช่วงนี้ประสบผลสำเร็จดีได้กำไรดีนะคะรวมถึงใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการอยากจะลงทุนนะคะอยากจะขยับขยายกิจการเพิ่มเติมได้นะคะในช่วงนี้ใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของเงินนะคะนะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะก็เรียกว่ามี1เหรียญนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะหรือช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์นะคะอาจจะมีโอกาสได้ไปซื้อเพชรทองข้าวของมีค่านะคะไว้ได้ด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องของความรักนะคะโดยรวมแล้วก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดีมีความสุขดีนะคะในช่วงนี้ใครที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันจันทร์ต้องระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะในช่วงนี้นะมาดูนะคะถ้าอยากบอกเสริมคนเกิดอะไรคนเกิดวันจันทร์นะคะ8เหรียญนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะในช่วงนี้นะคะเรียกว่ารายได้ส่วนหนึ่งนะคะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเราเองนะคะรวมถึงรายได้อีกส่วนหนึ่งก็มาจากโชคลาภลอยแบบฟุกๆนั่นเองนะคะ8เหรียญนะคะก็เรียกว่า การเงินนะคะจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเรานะคะรวมถึงอาจจะมีช่องทางมีลู่ทางนะคะที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะเพิ่มเติมด้วยนะคะในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการลงทุนเข้ามานะคะคนเกิดวันจันทร์โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ1ขอโทษ2 3มาดูนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะ Wheel of Fortune นะคะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะเดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ Wheel of Fortune นะคะให้โชคในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะรวมถึงใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะเรียกว่าวันนี้อาจจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะคะเก้าดาบมีความกังวลใจคิดมากคิดเยอะหน่อยๆขี้น้อยใจนะคะนะช่วงนี้หน้าที่การงานอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะติดขัดหยุดชะงักล่าช้าไปบ้างนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของงานเข้าเอกสารสิ่งต่างๆด้วยนะจ๊ะแต่ก็เรียกว่าได้มิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีนะคะนะได้ที่ปรึกษาที่ดีนะคะรวมถึงตัวเราเองก็เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะช่วงนี้อยู่กับความวิตกกังวลนะคะคิดมากคิดเยอะนั่นเองนะคะนะ รวมถึงใครบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้ เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะมีช่องทางลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะนะ Wheel of Fortune ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินด้วยนะคะในช่วงนี้นะการเงินนะคะก็เรียกว่าใครบางคนอยู่ในสภาวะเครียดนะคะนะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะแต่ก็เรียกว่ายังดีนะคะนะยังได้คู่รักคู่ครองที่ดีนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ ขอโทษหมอฟ้าข้ามในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักมีอัศวินถ้วยนะคะก็เรียกว่าได้คู่รักคู่ครองที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะอาจจะมีทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างขัดแย้งกันบ้างนะคะนะเรียกว่าเกิดจาก ความคิดของตัวเรานั่นเองนะคะขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงกลัวคนรักนอกใจนะคะคนเกิดวันอังคารช่วงนี้สุขภาพนะคะต้องระวังในเรื่องของความดันไมเกรนสายตานะคะรวมถึงมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายได้ด้วยนะคะในช่วงนี้รวมถึงตัวเราเองนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนอนพักรักษาตัวนะคะเพราะเรียกว่าช่วงนี้อยู่ในสภาวะของความเครียดนะคะคนเกิดวันอังคารมาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมอะไรจ๊ะ ไพ่อยากบอกว่าสามเหรียญนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะนะสามเหรียญการติดต่อการซื้อขายการเจรจานะคะจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะใครที่เป็นนายหน้าเป็นเซลล์นะคะนะหรือกำลังรอในเรื่องของเงินปันผลอยู่นะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีการเงินยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆมีเข้ามาอยู่ตลอดนะคะเรียกว่ายังมีเข้ามาให้หมุนให้ใช้จ่ายนั่นเองนะคะไม่ถึงกับว่าการเงินติดขัดเลยทีเดียวนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภมีแต่มีไม่เยอะนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากทะเบียนบ้านจากที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะสามเหรียญมีโชคไม่เยอะนะจ๊ะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพุธนะคะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันพุธ แปดดาบกังวลว้าวุ่นใจสับสนนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันพุธไม่ค่อยจะไว้วางใจใครนะคะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายนะคะนะการใส่ร้ายด้วยนะคะในช่วงนี้เจ็ดถ้วยนะคะก็เรียกว่ามีความฝันมีไอเดียมีโปรเจกต์หลายสิ่งหลายอย่างนะคะอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่นะคะแต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะคะรวมถึงสิ่งแวดล้อมรอบข้างเราช่วงนี้อาจจะไม่พร้อมที่จะให้เราลงทุนนะคะ สเตนงานหนักงานเหนื่อยงานมากนะคะความรับผิดชอบหลายอย่างนะคะหน้าที่การงานช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญานะคะนะรวมถึงอุปกรณ์ของเครื่องใช้สำนักงานนะคะอาจจะเกิดการพังนะคะมีเหตุให้ต้องซ่อมเสียหายนะคะทำให้หน้าที่การงานเราติดขัดหยุดชะงักล่าช้านะคะนะสเตนก็เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องลงมือไปทำเองไปบริหารเองไปจัดการเองด้วยนะคะนะก็เรียกว่ามันเป็นสถานการณ์แค่วันเดียวนะคะคนเกิดวันพุธนะ รวมถึงในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าเจ็ดถ้วยกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะนะใครบางคนช่วงนี้ช้อปปิ้งซื้อข้าวของซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะคะเรียกว่ามีแต่เหตุจำเป็นทั้งนั้นเลยนะคะในช่วงนี้นะคะมีเหตุให้ต้องจ่ายออกนะคะแต่รายรับที่เข้ามาบางครั้งมันอาจจะแบบแค่นิดเดียวเนาะไม่พอกับรายจ่ายนะคะในช่วงนี้ในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธนะคะนะไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักนะคะขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะคะนะรวมถึงเรียกว่าดวงมักจะข่มคู่ครองข่มคนรักด้วยนะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เรียกว่าช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้เกียรติภรรยานะคะนะแต่อาจจะมีหึงมีระแวงกันอยู่บ้างนะคะนะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันพุธช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะคะปัญหาสายตาปวดท้องปวดประจำเดือนนะคะนะความดันไมเกรนนะคะเรียกว่าเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะรวมถึงตัวเราอาจจะเป็นทุกข์เพราะความคิดนะคะนะเรียกว่าคิดในเรื่องซ้ำๆเดิมๆคิดกลับไปกลับมาไม่ปล่อยวางนั่นเองนะคะเลยทำให้อยู่ในสภาวะของความเครียดได้นะคะมาดูนะคะไพ่อยากบอกอะไรคนเกิดวันพุธนะจ๊ะ ไพ่อยากบอกว่าสี่เหรียญนะคะช่วงนี้ให้คนเกิดวันพุธรู้จักประหยัดรู้จักใช้รู้จักอดออมบ้างนะคะนะเพื่อที่ว่าวันข้างหน้าจะได้ไม่ลำบากได้นะคะสี่เหรียญก็เรียกว่าทั้งรักทั้งเทิดทูนหวงแหนเลยนะคะนะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าคนรักนะคะนะแต่สี่เหรียญส่วนใหญ่จะบ่งบอกในเรื่องของการเงินนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้มีการจัดการการวางแผนในการใช้เงินสิ่งต่างๆด้วยนะคะนะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ1 2 3คนเกิดวันพฤหัสนะคะเด็กถือไม้เท้านะคะมีไพ่ของการเดินทางนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะงานเยอะงานหนักงานมากนะคะนะเรียกว่าวันนี้การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะอาจจะเกิดการวุ่นวายนะคะความคิดเห็นไม่ตรงกันทัศนคติขัดแย้งกันนะคะก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆเข้าไว้ก็แล้วกันนะคะสถานการณ์การงานวันนี้นะคะ5ดาบนะคะก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะรวมถึงวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการค้าขายก็อาจจะมีการ ตัดชิงแย่งลูกค้ากันนะคะนะขัดแข้งขัดขากันนะคะหรือใครที่กำลังมีในเรื่องของการฮั้วการประมูลนะคะก็เรียกว่าอาจจะสู้เขาไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาเล่นพรรคเล่นพวกนะคะในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ก็แล้วกันนะคะจะทำอะไรให้ใจเย็นให้รอบคอบนะคะนะแล้วสถานการณ์สิ่งต่างๆมันจะผ่านไปได้นะคะการเงินนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนกันนะคะนะบางคนนะคะก็อยู่ในสภาวะถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะคะนะบัตรเครดิตค่านู่นค่านี่ค่านั่นนะคะนะเรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างเลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยอกเหนื่อยใจสักนิดนึงนะคะในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่ามีในเรื่องของการทะเลาะมีปากมีเสียงกันนะคะการขี้หึงขี้หวงระแวงไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้นนะคะนะในช่วงนี้เรียกว่าให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความรักนะคะนะมันมีผลกระทบกันไปหมดเลยนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้ออักเสบปวดเข่าปวดข้อนะคะมาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าเด็กถือไม้เท้าเหมือนกันนะคะแต่ว่าไพ่คนละสำรับนะเด็กถือไม้เท้านะก็เรียกว่าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะช่วงนี้อาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆหรือว่าได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะนะใครบางคนอาจจะกำลังตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานได้นะคะในช่วงนี้เนาะก็เรียกว่ามันเป็นสถานการณ์แค่วันเดียวนะคะให้เราใจเย็นๆให้เรามีสตินะคะเดี๋ยวเราจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะโชคลาภคนเกิดวันพฤหัสนะคะวันนี้ไม่มีโชคนะคะนะมีแต่5ดาบ5ไม้เท้าทั้งนั้นเลยมีแต่ไพ่ของความเหนื่อยนะคะแนะนำให้ทำบุญก่อนนะคะนะเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะจะมีใน โชคในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะต่อไปนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะ1 2 3คนเกิดวันศุกร์นะคะ ใบที่1 Tower เลยคนเกิดวันศุกร์ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความหงุดหงิดใจนะคะนะ Tower ก็บ่งบอกในเรื่องของการย้ายงานการเปลี่ยนงานนะคะหรือว่าโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนั่นเองนะคะเด็กถือถ้วยนะคะก็เรียกว่าจะทำอะไรให้มีสติให้รอบคอบให้ใจเย็นเข้าไว้นะคะนะคนเกิดวันศุกร์นะคะเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญนะคะอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะเพื่อที่จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะหรือใครบางคนอาจจะทำถวายสังฆทานนะคะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการสร้างวัดนะคะสร้างโรงพยาบาลนะคะนะเกี่ยวข้องกับ หยูกยานะคะเพื่อที่จะ เสริมดวงให้กับตัวเรานะคะจะได้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะคะเด็กถือถ้วยนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะให้หมั่นทำบุญไหว้พระขอพรนะคะจะทำอะไรก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆให้มีสติให้รอบคอบนะคะนะพินิจพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างให้ดีเสียก่อนนะคะราชินีดาบคนเกิดวันศุกร์อารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะไม่ค่อยจะยอมใครนะคะทิฏฐิสูงอีโก้สูงนะคะนะมีความเชื่อมั่นในตัวเองจนบางครั้งนะคะตัวเราเองมักจะเกิดการผิดพลาดอยู่บ่อยๆแล้วมานั่งเสียใจทีหลังนะคะคนเกิดวันศุกร์นะเพราะฉะนั้นวันนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะนะเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานหรือว่ากับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะการเงินนะคะก็มีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยมีแต่เหตุที่แบบต้องเสียเงินทั้งนั้นเลยนะคะในช่วงนี้นะคะจะเดินทางไปไหนเช็ครถตรวจสภาพยางรถให้ดีนะคะจะได้ไม่เกิดความหงุดหงิดใจระหว่างทางนั่นเองนะคะเพราะว่า Tower ขึ้นมานะคะช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ต้อง ซ่อมบ้านซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หลังคารั่วหม้อน้ำรถยางรั่วรถยางแตกได้นะคะนะมันมีเหตุที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะต้องเสียเงินเราก็จะได้เสียนะคะ ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักนะคะนะก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ จะพูดจะคุยหรือว่าจะ อะไรกันก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะ ค่อยๆพูดแบบใช้เหตุใช้ผลกันก็แล้วกันนะคะ อย่าใช้อารมณ์เป็นหลักนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของระบบลำไส้นะคะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะนะ การเป็นร้อนในนะคะนะกระเพาะรั่วนะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะนะรวมถึงเดินทางไปไหนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางนะคะนะไปทำบุญนะคะ ไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย หรืออาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีด้วยนะคะ ในวันนี้ก็เรียกว่าให้พินิจพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างให้ดีก่อนก็แล้วกันนะคะ งานหนักงานเหนื่อยค่ะนะในวันนี้มาดูนะคะว่าไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันศุกร์นะคะ สองดาบนะคะ ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะสองดาบขึ้นมา สองดาบก็หมายถึงคำพูดนะคะ ทัศนคติความคิดเห็นของเรานะคะ อาจจะเข้ากับคน หมู่มากไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ การค้าการขายวันนี้ก็เรียกว่าให้พูดจาให้เพราะๆให้ไพเราะให้ดูแล ลูกค้าดีๆก็แล้วกันนะคะ เพราะเรียกว่าจะเจอแบบลูกค้าเคสยากๆทั้งนั้นเลยนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ ใครที่ทำกิจการค้าขายในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าเงียบๆเหงาๆซบเซานิดนึงนะคะนะจะทำอะไรด้วยสภาวะเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์แนะนำให้หมั่นทำบุญนะคะนะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ โชคลาภไม่มีนะคะ ในช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ1 2 3คนเกิดวันเสาร์นะคะ ใบที่1 6ไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ1ดาบมีเรื่องให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ หน้าที่การงานนะคะ ก็เรียกว่าขอให้เรามีความมุ่งมั่น มีความมุมานะอุตสาหะ มีความเพียรพยายามนะคะ เรียกว่าเรามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ สิ่งที่เราคิดและหวังเอาไว้นะคะสี่ไม้เท้าหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะ ที่เราทำอยู่ในตอนนี้นะคะ ขอให้เรามีความขยันมีความอดทนนะคะนะ แล้วสิ่งที่เรารอคอยเราก็จะได้รับข่าวดีใครตกงานว่างงานออกไปสมัครงานนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้งานนะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะอยากจะเปิดกิจการเล็กๆภายในครอบครัว ช่วงนี้ก็เรียกว่า อาจจะมีในเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับคนในครอบครัวกับคนรักเข้ามาด้วยนะคะนะ ในเรื่องของการเงินเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ไม่ได้ติดขัดนะคะนะการเงินก็เรียกว่าได้คู่รักคู่ครองที่ดีเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ได้คนในครอบครัวนะคะนะคอยให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ รวมถึงตัวเราก็เรียกว่าเป็นคนเก่งเป็นคนขยันนะคะ ไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่เฉยนะคะนะก็เรียกว่าการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆมีเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ ในเรื่องของความรักโดยรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ มีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะนะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันเสาร์โดยรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ มาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันเสาร์นะคะ ไพ่อยากบอกว่าสุขภาพมีนิดนึงนะคะความดันไมเกรนปวดหัวนะคะนะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของสายตาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนะหน้าที่การงานก็เรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาอยู่บ้างนะคะแต่ก็เรียกว่า หนึ่งดาบนะคะนะเรียกว่าไม่เกินความสามารถของตัวเราแน่นอนนะคะเราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะเพียงแต่ว่าเราอย่าคิดมากคิดเยอะนะคะอย่าอยู่ในสภาพของการที่แบบ คิดฟุ้งซ่านก็แล้วกันนะคะค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขไปนะคะแล้วสถานการณ์มันจะผ่านพ้นไปได้นะคะในวันนี้นะ จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงนะคะของคนที่เกิดทั้ง7วันนะคะต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของตัวเลขมงคลนะคะประจำวันนะคะมาดูนะคะวันนี้ตัวเลขมงคลประจำวันนะคะจะได้เลขอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นไพ่ชุดใหญ่22ใบนะคะที่หมอฟ้าเอาขึ้นมาจับนะ ใบที่1นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ใบที่2นะคะ The Star นะคะ ใบที่3 The Empress นะคะนะวันนี้นะคะก็ได้ใบที่1นะคะราชินีพระจันทร์นะคะ ราชินีพระจันทร์เลข2นะคะThe Star นะคะเลข8นะคะ The Empress เลข3นะคะเลข2เลข8เลข3นะคะเลข2เลข8เลข3นะคะสำหรับตัวเลขในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงนะคะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ